สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องกุ้งจะพามาแต่งกิ่งส้มนะคะ เอากิ่งเล็กๆออกนะคะ เอากิ่งย่อยออก เนี่ยค่ะ แต่งให้ตรงกลางมันโล่งๆ มือไม่ค่อยนิ่งนะคะ เอากิ่งย่อยมันออกนะคะ เราไม่ได้แต่งนานละหลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้แต่ง ถ้าแต่งเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่งเอากิ่งย่อยออก ให้ตรงกลางมันโล่ง แต่งแล้วก็จะสวยแบบนี้ แบบนี้ ลมก็เย็นเย็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะปล่อยให้มันเป็นลูกแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาออกลูก แต่งไปเรื่อยๆ นี่แต่งตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เพิ่งจะได้ <laughs> เพิ่งจะได้ไม่กี่แถว <laughs> ใช้เวลานานหน่อย ต้นหนึ่งก็เป็นชั่วโมงอะค่ะ กว่าจะแต่งเสร็จ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กุ้งมังกรชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ